คุณยายแปะขา
เออ
คุณยายแปะขา
เออ
มานี่สะก่อนอย่าฝ่าไปมานี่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 ฟังหนูก่อนหนูสิเว้าหนึ่งสู่ฟัง มานี่มานี่
มันหยังน้องอุ้มมื้อนี้ยายบ่อยากยายเบื่อจากมื้อนี้ยายสิไปในบ้านยายบ่กินละ
โอ้ ยฟังหนูก่อนหนูมีเก็บไม่ให้เรียนฟังแล้วเรียนบ่เรียนกะซามน่านี่น่า เนี่ยอีแขหลายๆแขวเนี่ย
อ่ะ
ถ้ายายกดแล้วมันบ่งับ ยายอยากได้หยังยายบ่ได้จ่ายเงินจักบาท ฟรีค่ะ
แขวหลายๆนี่นะอุ้ม
ค่ะกดเทียหนึ่งถ้าบ่งับนะคะไม่ได้จ่ายตังค์
โอ้ยแขวหลายป่านนี่เอากะเอาวะแขว
สนอยู่เป็นบ่
สน
เอาหยังค่ะมื้อนี้
แต่ว่า แขวหลายๆนี่ติ
แม่น
เอา
เอาหยังค่ะ
เอาตำซั่ว
ตำซั่ว ก็ไปเอาหยังอีก
เอากากหมู
กากหมู ตามนั้นนะคะ
ตามนั่นละ ป้าด มันเป็นไปบ่ได้ เขียวหลายป่านนี่ มึงสั่งสิมาเล่นกับแม่มึงแท้ปะโถ เอาตำมาเสร็จบันนี้ละอุ้มมือ
ยายคะ
ค่ะ
ไม่เฝ้าหนูลืม
อีหยังอีกล่ะน้องอุ้ม
บัตรคิวค่ะ
โอ้ ยจนสีเมียแล้วข่อยบ่เอาก็ได้ดอกข่อยได้ที่คิดจะได้
คิวหนึ่งค่ะ
คิวที่หนึ่งอีกแล้ว
เพียหมานเพียหมาน
ลาลาลา
ค่ะ
เฮ็ดพิเศษให้ยายไปเลยเด้อ
เอาพิเศษเลยติค่ะ
จ้า
ได้ค่ะพิเศษหลายๆเลยเนาะ
แมนแมนแมน
เอาพิเศษจัดไป3หยุม
โอ้
<laughs> ตำซั่วพิเศษ2 ติ๋วมันได้ค่ะ
เออยายมาก
คุณยายแปะค่ะ
ค่ะ
ซิมบ่ค่ะ
อุ้ยบ่ละบ่ต้องซิม แซ่บแล้วอีหลาเฮ็ดนั่น
ป๊า
ว้าว
ด หลายๆได้จ้ามื้อนี้พิเศษกับพิเศษเลยค่ะ
พิเศษอีหลีแต่นี่ อุ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เฮ้ย สิบ่ได้ล้นถุงพุ่นติค่านี่
ว้ายยัดมันลงไปหั่นยายหังมักยัดลูกหลานยัด ยัด ว้าว มือรุ่นซื้อถุงใหญ่ก็นี่ได้ละ
ค่ะ
อันนี้ถุงหน่อยมันได้ยัดแล้วเอาใหญ่ก็นี่อีก โอ้แกงค่อยๆเนี่ยโอ้ยหอม
มีตำซั่ว
กากหมูน้ำลากากหมูน้ำ
จ้า พิเศษนี่50 บาทนี่ก็50 บาทเป็น100พอดีค่ะ
ค่ะ
แถมฮอตผักด้วยค่ะ
เซ็ตดูแล้วน้องอุ้ม
100เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อ้าวบัตรที่นี่ฮอดยามเล่นเกมแล้วค่ะ อีแขกของเฮา
โอ้ ย
เสี่ยวตัวใดค่ะเอาเล่มใด
ให้ยายมันกันเด้อเล่มไหนตั้งหลายเล่มปะนั่น หลายเล่มให้เรียกได้เหรอ
เรียกได้ค่ะ
เอาเล่มนี่
จ้า พาไปอ้าว คนยังมาสวยแท้ โอ้ยยายคือสวยแท้เขียวตั้งว่าหลายเหลี่ยมจังเด้งกดเถือกงับเลยวะนี่เมียโอ
ป๊าด้น้องอุ้ม
ย
แขวตั้งหลายเล่มมันคืองามยายก็มาช่วยคักช่วยเนี่ยแถบาทนี่
โอ้ยขัดสวยจังสิบรรลุนไปเช็ดบุญเด้อจ้าก่อนสิมาเล่นเกม
โอ้ยย่านแมนอยู่ดอกน้องอุ้มจักบานละลาบานนี่
100ค่ะ
โอ้ ยอยู่บ่อยากมาได้เสียเงินยอดอีแขนี่
อุ้
โอ้ยแขวตั้งหลายจากซากอยู่มันยังมางับอยู่เรียกเอาแขวงับ
ย อย่าไปโทษไอ้แขกจ้า อุ้ยยายสวยเนาะ
โอ้ย ได้จะไปหาเฮ็ดบุญก่อนดอกน้องอุ้มกัน
จ้าคันไปเฮ็ดบุญมาแล้วเดี๋ยวน้องอุ้มสิหาเกมใหม่ๆเรียนเด้อค่ะ
เอาไว้ก่อนได้บ่เดี๋ยวนี้ยึงตำบักหุ่งแล้วเอาไว้ก่อน
<laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย สวยแท้
<laughs>